โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ ID ขุดเกลือมาเป็นเทพนะครับสายฟรี วันนี้นะครับผมก็จะมาเปิด กาชาใหม่นะ นี่ เป็นRanger ฮาโลวีนนะครับผมเป็น KSM บาทหลวงนะ แล้วก็มีเนี่ย บาวองเมียวจิ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นแม่ชีเจสสิก้านะ ก็มา 3 ตัวนะครับผม นี่ KSM เป็นธาตุแสงนะ มาดู skill กันสักนิดนึงแล้วกันนะ ยกเลิกอมตะนะครับผมขัดขวางฟื้นฟูแล้วก็ลด พลังโจมตีศัตรู 50% แล้วก็มีนี่นะ หยุดต่อต้าน 5 วิ แล้วก็มีไอ้ skill นี้ skill สร้าง barrier เพิ่มพลังชีวิต 440% แล้วก็มีฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 50% ของพลังชีวิตต่อ 1 วิ 10 วิคืออะไร ไม่เข้าใจ skill นี้ มาดู skill ใหม่เลยละกันนะเป็น skill บ้าระห่ำนะครับผม ทำให้ร่างกายใหญ่ขึ้นนะ เป็นความบ้าระห่ำ ถ้า Ranger เลือดน้อยกว่า 50% จะไม่ได้รับผลลัพธ์ของสถานะผิดปกติ 3 วิ HP ของ unit จะไม่ลดต่ำกว่า 1 เป็นเวลา 3 วิ อ๋อ เหมือน แบบ เลือดจะไม่ลด ต่ำกว่า 1 เป็น 3 วินะ แล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตี 1,000% ความเร็วในการโจมตี 100% แล้วก็จะไม่กระเด็น แล้วก็จะไม่ กระเด็นไปด้านหลังแล้วก็ จะไม่ชะงักเป็นเวลา 10 วิ ความบ้าระห่ำจะแสดงเพียง 1 ครั้ง อ๋อโอเคโอเคเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะ ความสามารถ9ดาวก็มีฟื้นฟูแร่ธาตุ ต้านน้ำแข็งสร้างร่างโคลน ฟื้นพลัง มันก็ดีหมดนะ ดีทุกอันได้มาอันไหนก็อันนั้นแหละดีหมด แต่ก็แนะนำก็2อันนี้ ก็ดีนะ2อันนี้ดี โอเควันนี้เราอยู่ที่ ID ขุดเกลือมาเป็นเทพเด้อ ผมว่าจะปั้นเขียวกาแม็กอยู่มีกบอยู่เนี่ย เดี๋ยวดูเชิงก่อน มีกบอยู่ 21 ตัว หรือว่าจะรอเดือนหน้าดีวะ เดือนหน้าก็โคลาโบใหม่ โอเค แล้วก็มีตัวนี้นะ เป็นตุ๊กตาดารุมะทองนะ NFT ตัวใหม่นะ มาดู skill กัน สร้างความเสียหาย 600% แล้วก็มีลดความแม่นยำ แล้วก็ลดความแม่นยำทักษะ คร่าวๆแล้วกัน สร้างความเสียหาย 3,000% ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มี ลดพลังโจมตีของศัตรู ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรู แล้วก็มีขัดขวางแร่ธาตุ แล้วก็มีขัดขวางการสร้าง Ranger แร่หนืดเหรอ แร่หนืด ไม่ทะลุอมตะได้นะเนี่ย โอ้ มีคนได้ไปแล้ว 7 คนว่ะ เซิร์ฟเพิ่งเปิด ดีเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดกันเลยแล้วกันนะ สำหรับ KSM บาทหลวงเด้อ มา เริ่มกันเลยแล้วกัน ตัวมี 170 ใบนะ มา ตัวแรกเลย นักชิมไทเกอร์เลย แต่เหมือนเขาจะเปลี่ยนทางด้านของตั๋วนะ แต่ก่อนมันถ้า 100 ขึ้นไปมันจะไม่เห็นแบบเต็มๆนะ ตอนนี้เห็นเต็มแล้วนะ ทุกช่อง โอ้ ถือว่าดีนะเนี่ย มา รอบที่ 2 เลย ขอแบบสัก 50 ใบได้ปะ เฮ้ย โห นี่ ผ้าคลุมชมพู เฮ้ย ฮาโลวีนเหมือนกันวะ บาอมยิ้มหัวกะโหลก เฮ้ย มาแจกใบเหลืองอะไรอยู่นี่พี่ชาย อ้าว เฮ้ย พี่ แจกอะไรผมเนี่ย เยอะแยะ โอ้โห เฮ้ย โอ้ย ผ้าคลุมชมพู เฮ้ย นาวิกโยธินด้วย ทหารวะ นี่กาน้ำชา นี่ มันฮาโลวีนคนละตัวหรือเปล่าเนี่ยพี่ เฮ้ย เดี๋ยวหุย เฮ้ย มาหน่อยพี่โอ้3ตัวแล้ว มาแล้วพี่ มาเลย เฮ้ยได้องค์เมียวจีป่ะ โอ้ ผมยังไม่ได้อ่าน skill มันเลยว่ะ ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบ ฟื้นฟูพลังชีวิต 40% สะท้อนเอา แล้วก็ อ๋อสะท้อนความเสียหายเวทโอ้ไปตีเลทได้อยู่ด้วยนี่ ยกเลิกผลบัฟ ลดอัตราแม่นยำทักษะสร้างความเสียหาย 3,000% เมื่อปฏิบัติการมีโอกาสสูงที่ จะให้ศัตรูชนิดว่องไว ทั้งหมดกระเด็น ถอยหลังอ๋อ เวลาเรียกอาจจะมีโอกาส ให้ศัตรูกระเด็นนะ โอ้ย มาเลยพี่ อะไรพี่ชายโอ้ย KSM โอ้ยโอเมียวจิ2ตัวติดพี่ชาย คนละตัวละ เอ้ยใบเหลืองอีกแล้วพี่ เอ้ย พี่ชาย พี่ชายอย่าทำแบบนี้ พี่อย่าทำแบบนี้ พี่อย่าทำแบบนี้ ทำไงได้เนาะเรามันไม่หมาน เฮามันไม่หมานนะทำไงได้เฮาหมานกับ ใบเหลืองใบแดงนี่ ได้มา4ตัวนี่เอามาทำอะไรเยอะแยะ โอ้ยมาองค์แมวกี่ ไม่หมานเลยวะ เอ๊ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร170ตัว ก็ได้ประมาณนี้นะ ได้องค์เมียวจิ ครับ170ตัวได้องค์เมียวจิ จะดีเหมือนกัน โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ